ี่พวเขาันม่มสนทางไปแล้วนีไปดองเนาะหลังจากพิธีแล้วก็จะได้ฟอดมาบอกสัอทีบอกสบายดีท่านผู้ชมพบกับเทอร์รี่ลาวทัวรผู้ดี เฮาได้มีโอกาสมางานดองอยูทีเมืองลองซานแขวงไซสสมบูรณ์นั่นอยู่ในคลิปวิดีโอนี้จะเก็บอาภาพบรรยากาศการแฮ่เคยการเฮ็ดดองอยูทีเมืองลองซานแขวงไซสสมบูรณ์มาให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมอันนี้แมนงานแฮ่เคยยูทีเมืองลองซานแขวงไซสสมบูรณ์ พามาเบิ่งขคาขาครับคุผู้ชมจะเบาแต่งรถสิ่งมาเป็ปรเปนรถแค่เจ้าบ่าว พรกเจ้าคือผู้ดาวยิบแตงมาเพื่อแทงแทงถึงเท้าหอยขวเท้ายืนเหียดขาละมาเยอะกว่านีสายดีมาดูใจใจมวมั่วดีใจม่วมันเสวัสดีงามแถลเหมือน ป้อนและวะป้อนละกินเหล่านะแม่ต้องกินแล้วเป็นเหล่ากันเอาเล่าได้นี่ปลาเลียงมองมปลาเลียงด้วยปลาเลียงด้วยขหาวโด้าวโพดข้าวโพดข้าวโเค ไปปไทยคนวะปัดกับก้อนพี่มพี่โอ้รอได้ลงจีกันเนาะเย็นแกนเนทายฮุไทยฮุกไหม ตามฮี่ครองประเพณีเข้าสู้ประตูวิวาสานั้นก็ขอเป็นเกียรติให้ยามผัวเบาก็ถือวให้เมียฟังการขอให้ให้ข้าเจ้าทั้งสองกลายเป็นผัวแก้วเมียทิพย์กลายเป็นผัวหั่งเมียมีเหมือนบรรดาพวกท่านมาในโอกาสนี้ข้าพระเจ้าทั้ง เจ้าภาพทั้งสองกับบุรีอย่างหลายที่จะตอบแทนบุญคุณผู้นั่งอยู่ไก่แกยังบ่ทันได้อวยพรให้แก่ท่านแล้วก็จากนั้นก็ขอเชิญทั้งเจ้าภาพทั้งสองฝ่ายพักผ่อนเนาะเสื้อที่กว่าจะแข่เขาเด้อเป็นสักขีพนยาแล้วันครับประธานอหารมันสั่เนาะผมขอใส่เครื่องดื่มเราอยากเปอร์เฟกซ์สิ่งแต่เขา สนองมนีม้บนคุ้นส่วนเก่งกบบดมดมีอาเริษัทอ่าตอนที่ที่ของพวกเขาเกิดวันเริ่มสตาร์ทกันไปแหล่าดอกเปิดดอกเนาะหลังจากตัวทีทีแล้วก็จะได้ฟ้อนล้งสมปนเกีเรียบร้อยพี่น้องกสุดใจดีบริษันเนาะนับเทเบอร์นี่วินาทีนี้เป็นผัวเมียเป็นภรรยากันแล้วเนาะบริษัทอนุญาตบัดกับน้ำแน่อหักเดี่ยวใจเดี่ยวจูน้ำกัดจนแก่จนเท่าเอาหนึ่ง 2 3โอ้ยเป็นตะซบอดเป็นตาออนซอนนาะความหักอันบริสุทธิ์สะละขอเป็นสุทมื้อนี้นาะ ตุลาอีกสิบลังท่านทิ้งแก้วห้าลังท่านคำจันท่าลังท่านสุนครับบอลไทยโหกทนีน้อันน,นี้นต้องเค่การก้าวเส้ากัน จริงๆแล้วเนาะอีกงบวกโดนบวกเกินหาพี่